พี่เอาแคทไปนั่งด้วยอ่ะ
แคทอยู่ไหนครับ
ขับไปไหนอะครับตามไปดิ
ไอ้อะไม่ได้
ใครโทรหากูเนี่ย
เมื่อกี้ถือว่าเป็นคู่ที่แบบว่า เฮฟวีเวทเรื่อง introvert นะ
ครับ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 
ไอ้พี่ฮอปอะไร
ฮัลโหลพอจะมีเวลาให้ลุงสัก5 นาทีไหมขอเวลารบกวนสัก5 นาทีได้ไหม
มีอะไรครับลุงผมทำงานแก๊งอยู่ครับ
ใช่ใช่คือลุงจะถามเหมือนกันคือลุงเนี่ยกำลังจะขึ้นแฟมแล้วทีเนี้ย ลุงรู้ข่าวว่า ห้ามแฟมขายยาแล้วถูกต้องไหม
ขายห้ามไม่ได้ห้ามครับแต่ขายแล้วน่าจะโดนแก๊งแทงมั้งครับลุงเห็นเขาคุยกัน
ใช่ใช่ทีนี้ลุงจะถามว่ามันจะมีวิธีไหนไหมที่แบบ ลุงจะสามารถขายยาได้โดยที่เราทั้งสองฝ่าย พึงพอใจซึ่งกันและกัน
ตอนนี้มีแค่ทางเดียวครับลุงคือถ้าจะขายยาต้องขึ้นแก๊งครับลุง
ขึ้นแก๊งอย่างเดียวเลย
ใช่ครับมีทางเดียวเลยครับตอนนี้
แล้วแบบถ้าให้ลุงแบบส่งสารให้แก๊งเราประจำอะไรเงี้ยเพื่อขอติดขายยาได้ไหม
ไม่ได้ครับลุง ครับตอนนี้ที่เขาคุยกันว่าคือมัน สารมันเก็บกันเองได้ครับ
อันนี้ลุงขอถามนิดนึงถ้าอย่างนี้เนี่ยในอนาคต
ว่าเวลาหมดแล้วล่ะ
คุยแล้วนะ เราจะปิดจุดเก็บสารไหมลุงถามแค่นี้เลย
ไม่รู้เหมือนกันครับลุงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต
ไม่รู้เนี่ยนั่นก็คือมีสิ่งที่จะเกิดขึ้นถูกไหม
ผมตอบไม่ได้ดิครับลุงมันอย่างเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรืออะไรเงี้ย
เอาอย่างนี้ละกันเอาอย่างนี้คือยังไงเนี่ยลุงก็ข้างสกอตอยู่แล้วนึกออกไหมลุงก็อยู่กับสกอตมาเราไปขายยากันมานึกออกไหม
อ่าฮะ
เพราะงั้นแล้วนี่
ยังไงครับลุง
มีอะไรก็รบกวนแบบแจ้งลุงได้ไหมเพราะแบบลุงจะขึ้นแฟมจะขึ้นแก๊งไงว่าแบบ ลุงอยากไปเป็นนักมายากลไง
คืออะไรครับลุงนักมายากล
ใส่สูตรไงลุงจะใส่สูตรแบบนักมายากลไงไปขึ้นแก๊ง
ใส่สูตรก็ขึ้นแก๊งเลยลุงไปขึ้นครอบครัวทำไม
ก็ใช่ไงลุงจะขึ้นแก๊งแต่ลุงก็เลยแบบลุงยังแบบหาคนที่จะร่วมกับลุงไม่ได้ไงเพราะว่าแก๊งลุงไม่ต้องการคนมีไฟไม่ต้องมีเวลา ไม่ต้องส่งเงินแก๊งไม่ต้องทำงานแก๊ง
โอ้ยลุงไม่ ใครจะเข้าเหรอเนี่ยงานเนี้ย
อาวุธก็ไม่ต้อง มีเรื่องก็รับผิดชอบกันเองแค่
ไปเป็นหมอด้วยกว่าลุงผมว่า
ไม่มันใส่สูตรไม่ได้มันเป็นนักมายากลไม่ได้เข้าใจไหม ลุงจะเป็นเดวิดคอปเบอร์อะคอปเปอร์ฟิลด์อะ
เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
แต่อันนี้ลุงซีเรียสเดี๋ยวคุยซีเรียสก่อนคือถ้าขึ้นแก๊งเนี่ยลุงก็จะขายยาได้ใช่ไหมคือ
ใช่ครับขึ้นแก๊งขายยาได้
นี้นะลุงเนี่ยตั้งเป้าไว้ที่ XA คันเดียวไง คือลุงไม่ซื้อรถ
หวังสูงด้วยไอ้เหี้ย
ติดชาวบ้านเข้ามาทุกวันเนี่ยทุกวันเนี่ย
เพราะว่า NPC ชุดขาวเนี่ยบอกมา
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วลุงเขาบอกว่าขายยาเนี่ยได้เงินดี
ไอตัวหัวขาวไอตัวขาวๆ
อยากได้ XA สักคันอะไรอย่างเงี้ยลุงก็เลยมาถามสกอตเงี้ยแบบ ให้ขึ้นแฟมไหมเพราะนายกเขาไม่ยอมให้ลุงขึ้นคนเดียว
แต่เป็นแบบว่าพวกชุด ดำเนี่ยคือพวกบางหมัดแล้วมันไม่ค่อยรับยาเท่าไหร่
อย่างที่ผมบอกครับลุงถ้าขึ้นครอบครัวตอนนี้ขายยาก็โดนแทงครับอันนี้ที่แก๊งเขาทำกันนะหมายถึงทุกแก๊งเขาทำกันเหมือนหมด
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าขึ้นแก๊งเนี่ยได้ใช่ไหมได้แบบปกติเลย
ผมขายได้6 ขวด
แก๊งก็ขายยาได้ปกติครับ
พี่เซนมันบอก
ถ้าไม่ใส่ชุดต้องใส่ชุดแก๊ง
มันไม่กล้าพูดใน
แล้วเลยอย่างนี้ลุงถามงี้ดีกว่า ถ้าสมมติว่าลุงอยากดิวธุรกิจแบบว่า
มึงเป็นใครทำไมกูต้องเงียบ
สกอตอย่างเงี้ยสกอตพอจะแบบมีแนวทางจะรับไหมหรืออะไรอย่างนี้
ลิ้นใหญ่เหรอ
สารผมจะรับเป็นรอบอะครับลุงเพราะว่าคนมันขายเยอะครับลุงคือรับแค่ไหนก็มีคนมาขายใช่ครับมันผมไม่ได้รับประจำ
หลานลุงเนี่ยเมื่อวาน
ใครรออะไรนะ
เขาเห็นเซนเซนี่คือไล่แทง
เนยอยู่แลนเหลืองชื่ออะไรจี
เก็บได้
ใช่ครับเพราะตอนนี้แก๊งมันเสียผลประโยชน์นี่ครับลุงเพราะว่าคนที่แค่ขึ้นครอบครัวก็ขายยาได้
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
มึงอย่าเพิ่งเรียกคุยกับพี่ดิ้งลงมาเก็บของก่อน
ลุงเห็นด้วยลุงเห็นด้วย
ครับผม
ส่วนเรื่องที่หน้า
อยู่แก๊งปะ
ยังไม่มีแนวทาง
ใช่ครับยังไม่มีครับลุง
ถ้ามีแนวทางรบกวนสัก
อินเวิร์ด
คือพี่เชื่อให้พูดเหรอ
แก๊งอินเวิร์ดอะ
ได้ไหมอันนี้ถือว่าเราพูดกันจอยกันถูกไหม
ดาราที่มันแพงขึ้นเรื่อยๆไว้
คือถ้าผมแจ้งลุงผมต้องแจ้งทุกคนนะครับลุงถ้าพูดตรง
ทำไมเหรียญดารามันแพง
ถูกไหม
ที่3,500หรอแต่ว่าแบบใน
ขายอยู่แล้วคนเนี้ย
สักนิดนึงไม่ต้องแจ้งเป็นคำพูดก็ได้แจ้งเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจก็ได้เนี่ยเข้าใจ
จริงเลยแต่เปิด
เข้าใจครับลุงแต่ว่าผมก็ต้องเท่าเทียมกันทุกคนนะครับลุงนึกออกไหม
ใช่ลุงไม่ได้มาขอสิทธิพิเศษ
เหมือนวาง pattern มาแล้วอ่ะเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
เดียวก็ได้จุดเริ่มต้นของเราอย่างเงี้ยได้หมดลุงไม่มีปัญหา
แต่จุดเริ่มต้นลุงคือลุงจะขายของผมแพงจัดเลยนะลุงไม่ขายของผมลดราคาเลยนะลุง
แต่ก็ตอนนี้นี่ลุงทำอะไรทุกวันนี้นี่ลุงต้องว่ายน้ำเองนะไม่มีใครรับลุงขึ้นเรือ
ครับผมลุงเดี๋ยวนี้มันอย่างเงี้ยครับลุงประชาชนมันก็เริ่มจากไปทางใครทางมันนะครับลุง
เขาโหดร้ายแล้วตอนนี้ลุงก็ไม่รู้ต้องทำไง นะเพราะฉะนั้นสกอตต้องแบบเข้าใจลุงนิดนึงนะ
ครับลุง
ถ้าขึ้นแกงคนเดียวได้ลุงขึ้นไปแล้วไงคือมันไม่ได้ไงลุงก็เลยต้องมาถามว่า
มันเลยคำว่า GANG เลยมันเลยต้องเป็นกลุ่มคนไงครับลุง
คือตอนนี้ลุงก็ตามหาคนที่เป็นแบบลุงอย่างที่ลุงเคยบอกสกอตไงไม่ออกไหม
กูปวดหัวว่าลุงเฮีย ลุงแป๊บนึงนะผมขอดื่มลวกก่อนแค่นี้ก่อน
โอเคเสร็จแล้วโทรมา
โทเค็น1 เหรียญ
เฮีย
ของซ่อม1 อัน
แคทเปล่าเลย
ตายซะเยอะเลย
ไม่จ้ามึงต้องแต่งกับกูดิจ้า
แต่รีแล้ว2 รอบนะมันคืนทุนนะแป๊บเดียวรวยนะ
ขยันพูดซะด้วยไอชิบหายถามเรื่องเดียวคุย 4-5 ที
มีใครเมื่อกี้เต็มระบบเลยนี่
ขาย 5,000 ใช่ไหมพี่
5,000 5,000
มันขายไม่ได้หรอพี่สมมติเราเจอแก๊งอื่นแบบกดปงปุ๊บปั๊บกดกดกดอะไรเงี้ย
บ้าเหรอ
เขาหมายเขา
ถ้าพี่จะขายพี่ต้องน่าจะต้องแทงเขาก่อนว่ะพี่
โอ้ต้องแทงเลยเหรอ
อยากให้คิดแคทพูดสักคำก็ดีครับ
อยากให้คิดเดียวขอบคุณ500ครับขอบคุณ donate 500ครับแม็กอาเธอร์ขอบคุณครับผมขอบคุณครับคุณ donate 500ครับผม อยากให้คิดแคทพูดสักคำ ออกวะ
น่าเกลียดจัดจอดรถไว้แม่
เชื่อใครเลยบอกว่ามันชอบนะชื่อ G G อะไรเงี้ย
เออมันบล็อกเบอร์เฮียลุงได้ป่าวะมันบล็อกไงวะ ขอบคุณครับเสีย พี่ก๊อตเสียเขาบอกลงตี 5ได้ไหมเสียบอกหรือมึงบอกอันนี้
ใช่เดอะขอบเดอะขอบอะ
อะไรนะขออีกทีที่ตะบึ้
เดอะขอบอะ
ไปไหนมาเนี่ยครับอันนี้ไปไหนมา
เน็ตมันใช้ไม่ได้พี่มันเชื่อมแล้วมันเด้งในเว็บว่า
กันถึง10ขวดแล้วนะ
แต่พอดีแล้วมันก็ไม่ได้อะ
9
กูขายออกขวดเดียวไม่เจ็บไม่หยุด
ขายออกขวดที่30แล้วเนี่ย
แคทบอกจะหมดแล้วเหลือ10ขวด
ซ่อมไฟมันยังไม่มาอีกเหรอวะ
มีจุดไหนลืมซ่อมหรือเปล่าพี่
แม่งโทรมาบอกว่าหวัง XA สัตว์ จะซื้อรถปะเนี่ยจะซื้อ XA ปะเนี่ยครับ สุดทีมอะ
ไม่น่าซื้อพี่
เหี้ยอะไร
ลายนี้จุกจุก
หาฝูงอะไรวะเมื่อกี้
ลายนี้จุกจุกจัดไอ้เหี้ย
เหี้ย
โดนทับลายเฮีย
ไอ้ปืนพี่
แล้วไปขี่มา4 คันอ่ะมันอะไรกันวะ เหี้ย
นี่ลายนี้ชุกจุกจัด โหเดี๋ยวกูย้ายลายให้ทั้งนั้นอะ
ตายไอ้เหี้ยเพิ่งอยู่ด้วยกันในแท้ตาย
รถไม่รถมันชนรถมันชนรถมันชนพี่ไม่มีอะไรเมื่อกี้ผมอุบิเหตุ
คู่ใครวะไอ้แมทตินอะ
ตอนแล้วพี่เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ไฟมาไฟมา
มาไฟมาไฟมา
ข้างหลังไอ้ปื้นข้างหลัง
เหี้ยแม่งแย่งกูขายไม่พอแม่งเอากูตายด้วย
ฮัลโหลก็เลยฮัลโหลก็เลยไปหลังสอนอ
เอ้ยอยู่ใน
ตรงสะพานพระรามเก้านะ
โคปั๊มนะ
โพพระรามเก้า
จบมาจบ
กูไปลงไฟฟ้ากูไปลงไฟฟ้า
ไปร้านกิจเปล่า
ไปจุดปีนจุดปีนจุดปีน
รีเจ็คหมดเลยพี่
ขึ้นเลยก่อนขึ้นเลย
มาหาตะแก่ชาชักเห็นปะเดี๋ยวส่งชาเนยไปก่อน
ห้องจุดสุดท้ายจบเวลาเลยนะใช่
มึง
มาขับรถอะไรของมึงวะ
มีใครอยู่ตรงเหมืองว่าพี่อยู่ใกล้จุดไฟมากเลยนะ
ไอ้ขี้จูกูโดนโหลเลิกแดกมาม่าไอ้จู
เหลือลั่นทองกับตัดไม้อะ
กำลังไปสนามบินแล้วนะ
รู้เรื่อง
ใครโดนกดจีนะใครโดนกดจีนะ
ที่ไหนนะกดจีได้ปะ
อะไรสภาไอ้พระรามเก้าพระรามเก้า นะตามมาแล้วแต่ไม่รู้เขาแน่ตามมา
แก๊งอะไรมีแก๊งวะ
มาเพิ่ม
แก๊งอะไร
น็อก
ไป
น่าจะเป็นเดิม
ไอ้เฮียจูเลิกแดกมาม่าดิ
น้องก็ขายยา
ไอ้วนรถอยู่เลยอ่ะ
เออเปล่า
มือหรือเปล่ามันไม่ได้แดกก็ว่ามันไปแดก
เล่นหนดจะขายยาอยู่กันนะ
เฮ้ยเฮียโดนระเพลิงตายมันตายที่ไหนวะ
ไอ้หมด มาอีกจู
ระเพลิงตายสุสาน
แสดงว่าสุสานมีนะ
เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้สุสานอ่ะ
ไอ้สุสานเวทมึงเคลียร์ยังของมึง
มา
ยังกูเตรียมเพิ่มอยู่
พี่มา
ไปสุสานนะ
กดเจ๊หน่อยเดี๋ยวไปด้วย
ได้รอถึงแล้ว
เฮ้ยโทษ
ไปกี่คนแล้วกี่คู่ละ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยกำลังขับไป
กี่คนหนึ่งนะพี่
ไม่จะไปถีบ
สุสานเป็นคนไปยัง
เอ้ยตรงนี้ตายสี่
มาช่วย
กำลังไปเวท
หมดแล้วไม่ต้องมาแล้วพี่ก๊อตมา
เฮ้ยสุสานจุดหายไปแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าเคลียร์ยัง
ไปชุบเพื่อนดิไปชุบเพื่อนดิไปดูกัน
โอ้ซอใหญ่กันหนุ่มกับเพิงตาย
ตายคู่เลยว่ะ
เฮียแล้วตายเงียบด้วย
เสีย
ตายเงียบด้วยเฮียซอใหญ่อ่ะ
อันนี้ก็ไปช่วยอะไรใช่ปะ
ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว
เฮ้ยของกูหมดแล้วไปอะไรไปเลยไปช่วยเลย
เหลือร่อนทอง จุดเดียว
ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วยร่อนทอง
จุดล่างจุดล่าง สามบินล่างกับไอ้ใต้สะพานอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเอ้ย ขับไปช่วยเพื่อนอย่างพระเอกออกมาอย่างหมาเองเองเอง
ฮัลโหลครับรุ่นใหญ่ขับรถไม่รัดเข็มขัด
แอบขำปะเนี่ย
ขายยาอยู่
ชุบยังวะ
พี่ก๊อต
ก่อน เห็นน้องมันรอนาน
พี่ก๊อต โอ๊ย ทำไมอยากคิดถึงเรา
เรียบมึงเฟี้ยวว่ะเรียบหลอกตำรวจอ่ะ
ได้ครับน้องศิริ
มาครับ
ผบอยู่แถวแลนเหลืองนะ
ไอ้ดิว
ว่าไง
ผบมันเอาคอนซิต้าออกนะมึง
ผมให้จ้าขับผมนั่ง
เรียบร้อยเลยให้จาขับยังเตรียมตัวติดคุกเลย
พี่
สมัยจาเป็นหมอมันขับรถชนคนตายไปเยอะแล้วนะเว้ยระวังนะ
กันเลยเปิดเคสออปเปอเรเตอร์น่ะ
เผื่อใครยังไม่รู้
ปุ๊บชนคนตายอ่ะ
คือเวลามันไปรับเคสอะมันจะมีแบบเคสที่สลบแล้วก็มีเพื่อนเขายืนเฝ้าใช่ป่ะไอ้ที่จาชนให้สลบสองอะเพื่อได้ตังค์เพิ่ม
จริง
ตอนมันเป็นหมอ
เจ้า อยาก ปากดีกูใส่บินสองใบด้วย
แม่งเถื่อนด้วยไอ้เฮียกูชอบอ่ะ
รอไล่เข้าเมือง900อ่ะ
ที่มีใครฝากด้วย
2,000อ่ะ
เหี้ยคอมแม่งก็แรงเอาคอนซิต้ามาไล่กูอีก
จะร้องอะไรวะ
แดงนะ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยทำเฉยๆกูว่าไงอ่ะมันไล่กูจนมันแซงกู
เฮ้ยจะเพิ่งขาย โอ้เมื่อกี้เห็นผมขายไหมครับผมจะได้ขาย
มันเป็นเคลียร์ขึ้นตรงเนี้ยพี่แต่ว่าไม่รู้ว่าใช่พี่หรือเปล่า
ไอ้ปื้นโดนหนึ่งยาง R32 ไล่สุดกล้วยครับเรียบร้อย
จริงไหมเนี่ย
โอ้เสีย
ตูดกูก่อนเถอะว่ะไอ้เหี้ย
มึงไปท้ามันไอ้ปื๊ด ไอ้รับสองยางสะบัด
เอ้ยมาแล้วรถชมพู
ร้องมันร้องเกินว่ะไอ้เนี่ย
บิดยางโดนเขาบัมยิงไปแล้วสามยาง เรียบร้อยแล้วเขาวอเจ็ดเรียกเพื่อนสองคันอ้าวหลุดแล้ว
ฮัลโหลได้เท่าไหร่กันแล้วพอดีแล้วเพิ่งได้4 ขวด
ผม11 ขวด
ขวดเว้ย
แพ้ เท่าไหร่นะ เอ๊ะเพิ่งได้4 ขวด
ว่าตำรวจมันต้องไล่ผิดบ้างแหละไอ้เฮียจีวีดำชุดดำอย่างเงี้ย มันต้องมีนัวเคสบ้างไงกูว่า
เลยมีหน้าที่กิจกรรม
ตอนแรกผมโดน
จูจูมาเอา
เชื่อพี่เชื่อสักพัก32แม่งไล่ผม4 คันน่ะ
พี่ไอ้นั่นยังไม่มีกำหนดนะพี่ไอ้นั่นอ่ะ
อะไรวะ
ไอ้นั่นอ่ะที่ถามอ่ะ
คือเหี้ยอะไรวะ
กำหนดยังไม่มีกำหนดไงไอ้นั่นน่ะที่พี่ถามผมอ่ะ
ที่พี่ถามอ่ะ
เออออกไปก่อนแล้วกันกูก็นึกไม่ออกว่ะ แต่ถือว่ากูอแล้วโอเค
พี่ดิวพี่ว่าไง
อ๋อโอเคนึกออกแล้ว ติดก็ได้ไอ้เหี้ย
ตำรวจมันเจียวจ้าวจัดเลยว่ะวิ่งทั่วเมืองเลยว่ะ ตำรวจ20ไอ้สัตว์
เหนื่อยอ่ะวันนี้เหนื่อยอ่ะตำรวจละ
พี่ถามหน่อยตอนพี่อยู่วัดเคยมีเคสปล้นแบบโหดๆไหม
ยัง
เคสปล้นโหดๆที่วัดเหรอ
แม่เขาบอกถ้าใครเกมอายนะ
นึกออกยากมากเลยว่ะ เอางี้ละกันถ้าใครโดนจับไม่ล้อกันนะโอเคป่ะไม่ล้อกันนะ
แต่
300แล้ว300แล้ว1 2 300แล้ว
ไม่โดนพี่ชิวแต่หมายถึงเราจะไม่ล้อกันโอเคไหมเราตกลงกันก่อน ไม่ล้อนะไม่ล้อนะโอเคไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ทำแม่งแปลกๆล้อแล้ว
ไอเกมเป็นลูกต๊ด
พี่ก๊อตดูพี่เชือกดิ
มึงหัวหน้าห้องจังวะไอ้เหี้ยกูถามจริงเหอะ ไอ้เหี้ย
ลากถึงเลเบลสักรอบไหมมันลากออกไปยากมากเลยเว้ยคนดูไอ้เหี้ยเลเบลข้างนอก
สัญญาเรา
คือเลเบลมันไกลมากเว้ยมันไม่เหมือนเลเวลล่างเว้ยถ้าสมมติว่าเลเวลล่างอะมันยังลากง่ายแต่ถ้าเกิดออกไปข้างนอกอะมันมีโอกาสที่จะไปถึงยากมากครับ
ตีผ้าเป็นคออย่าให้เสีย
ใช่ไหมเนี่ย
ครับผมโดน32ชนนะในยิงยาง
พี่เราจะไปจบ
เฮียโดน R32 ไล่ยิงไงปื๊ดอ่ะ
ทำขำเฮียอะไรสัส
ขอบคุณ300 bit ครับแม็กขอบคุณครับแม็กอาเธอร์ครับผมคิดแคทพูดหน่อยลูก <laughs> คิดแคทไก่แพทนี่ไม่เหมือนกันเลยนะไม่ต่างกันเลยนะ เหลือกี่ขวดอะแคท
3 ขวดพี่